ทำไมเซรั่มแต้มสิวจึงใส่แอลกอฮอล์รู้ไหมคะว่าพอยเนี้ยผู้บริโภคหลายคนไม่ get เรื่องนี้แล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะว่าทำไมเซถึงต้องเอาเรื่องนี้มาคุย บางคนก็โฆษณาว่าสิวยุบภายในข้ามคืน แต้มปุ๊บตื่นมาสิวยุบเลย แต่ไม่มีใครพูดว่าสิวยุบลงแล้วไม่ทิ้งรอยดำแดงค่ะ อันนี้คือพอยที่สำคัญต่างหากสิวมันสามารถยุบแห้งได้ไม่ถึง 7 วันสิวก็ยุบแล้ว แต่สิ่งที่อยู่กับเราไปตลอดแล้วนานกว่าสิวก็คือรอยดำรอยดำต่อจากนั้นอ่ะมันสร้างความกังวลใจ สร้างความรำคาญใจให้กับเรา และทำให้เราหมดเงินเสียเงินไปกับรอยดำเยอะแยะมากมาย หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ค่ะ อยากให้ลูกค้านะคะ ใช้แล้วสิวยุบไว สิ่งที่ตามมาคือเขาใส่แอลกอฮอล์เข้าไป เพราะแอลกอฮอล์ค่ะ คุณสมบัติของเขา มันช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อได้ดีมาก ๆ แต่ถ้าเอามาใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวหน้า มันก็จะทำให้สิวที่มันแห้งแล้วมันยุบตรงนั้นทิ้งรอยดำแดงค่ะ แต่ของบ้านครีมนะคะใส่ไม่ใส่แอลกอฮอล์เลยใส่เอาสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นตัว tea tree oil ค่ะ ตัวนี้ลดการฆ่าเชื้อของแบคทีเรีย หรือว่าสารสกัดจากต้นหลิวค่ะ จะค่อยๆยุบนะคะ อาจจะไม่ได้แบบขนาด 20 ชั่วโมงยุบนะคะ อาจจะมากไปสักประมาณ 26 ชั่วโมง 27 ชั่วโมง แต่ที่สำคัญค่ะ สิวยุบแล้วไม่ทิ้งรอยดำรอยแดง และไม่ทำลายสภาพแวดล้อมของผิวของเราด้วยสำหรับบ้านครีมค่ะจะมีโลชั่นสิวค่ะ ที่ลูกค้าใช้กันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ขายมากว่า 16 ปีแล้ว ลูกค้าใช้แล้วซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ พิมพ์คำว่าเป็นสิวค่ะ เดี๋ยวไซจะให้ทีมงานนะคะ ส่งคำแนะนำดีๆ ไปให้โดยด่วนเลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆ แบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ สามารถที่จะดูเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ กดไลค์กด Subscribe ได้ด้วยนะคะ